เรื่องราวกองพันทหารหญิงแกร่ง แปดร้อยห้าสิบห้า คน ที่เข้าร่วมสงครามเพื่อแก้ไขปัญหาไปรษณีย์ที่ตกค้างมานานหลายปี ต้องเผชิญหน้ากับการเลือกปฏิบัติและการเหยียดสีผิว พวกเธอได้รับมอบหมายให้เคลียร์จดหมายที่ค้างส่งมาจากสนามรบมานานหลายเดือน จดหมายพวกนั้นมีความสัมพันธ์ต่อสภาพจิตใจคนในสนามรบเป็นอย่างมาก พวกเธอจะสามารถคัดแยกจดหมายได้กว่า สิบเจ็ด ล้านฉบับได้หรือไม่ เข้าไปรับชมกันครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเรา OnlyFuns และหนังที่ผมจะมาสปอยมีชื่อเรื่องว่า The Six Triple Eight สองพันยี่สิบสี่ เรื่องราวจะเป็นยังไงเข้าไปรับชมกันครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่สงครามโลกครั้งที่สอง ซานปิเอโต อิตาลี ธันวาคม คศหนึ่งเก้าสี่สาม สงครามโหมกระหน่ำไปทั่วทุกมุมโลก ที่แนวรบในซานปิเอโต การปะทะกันระหว่างกองทัพอเมริกันและกองทัพเยอรมันดำเนินไปอย่างดุเดือด กองพันนายทหารต่างแดนต้องเผชิญกับความโหดร้ายในสมรภูมิรบที่ไม่มีวันสิ้นสุด นับตั้งแต่สงครามได้เริ่มขึ้น จดหมายมากมายถูกทิ้งค้างไว้ ไม่ว่าจะเป็นจากเหล่าทหารที่เขียนถึงครอบครัว หรือจากคนที่บ้านซึ่งเฝ้ารอข่าวคราวของคนที่รัก การสื่อสารที่ขาดหายทำให้พวกเขาทุกคนต้องจมอยู่กับความกังวล ไร้ซึ่งหนทางจะรู้ได้เลยว่าผู้ที่เป็นที่รักในสนามรบยังมีชีวิตอยู่ หรือเป็นเพียงชื่อที่จางหายไปในเถ้าธุลีของสงคราม ย้อนกลับไปก่อนที่สงครามจะทำลายทุกอย่าง บูมฟิน รัฐเพนซิลเวเนีย คศหนึ่งเก้าสี่สอง ในเมืองเล็กๆแห่งนี้ เอมลัมเดวิดกำลังคบหาดูใจกับลีน่าเดลิคอร์ด หญิงสาวผู้ที่เป็นที่รัก หลังจากที่เดวิดขับรถไปส่งลีน่าถึงหน้าบ้านหลังเลิกเรียนจากมหาวิทยาลัย เขากลับต้องเป็นผู้ถือข่าวร้ายมาแจ้งกับเธอ ข่าวเกี่ยวกับการเข้าร่วมกองทัพ แม้ว่าเดวิดจะพูดให้ดูเป็นเรื่องสนุก แต่ลีน่าก็อดเป็นห่วงเขาไม่ได้ แม้ว่าเดวิดสัญญากับลีน่าว่าจะเขียนจดหมายมาถึงเธอเสมอ แต่อนาคตข้างหน้าก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน สงครามที่กำลังคืบคลานเข้ามาไม่มีใครบอกเลยได้ว่า มันจะพากอะไรไปจากพวกเขาได้บ้าง ก่อนที่ทั้งสองคนจะแยกย้ายกันหลังจากคุณนายเดลิคอร์ดหรือเอมมาแม่ของลีน่าเรียกเธอเข้าบ้าน และได้เจอกับซูซี่ป้าของเธอ และขอให้เธอรีบเปลี่ยนชุดมาช่วยทำอาหารสำหรับเลี้ยงแขกในงานคืนนี้ด้วย ภาพตัดมาที่งานเลี้ยงส่ง เสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยดังไปทั่วงานเลี้ยงส่งเหล่าทหารหนุ่มที่ต้องเข้าประจำการในกองทัพ งานจัดขึ้นในบรรยากาศของการพบปะสังสรรค์ เต็มไปด้วยรอยยิ้มและคำอวยพร และเสียงจากวงดนตรีที่บรรเลงคลอ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับชายหนุ่มที่กำลังเดินทางไปสู่แนวรบที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ลีน่าเดลิคอร์ดอยู่ในงานนี้ด้วยในฐานะเด็กเสิร์ฟ เธอทำงานพิเศษเพื่อเก็บเงินส่งตัวเองเรียนมหาวิทยาลัย แม้ว่าป้าซูซี่และเอมม่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อหาเงินมาจุนเจือค่าเรียนของเธอ แต่ลีน่าก็ไม่อาจแน่นิ่งได้ เธอรับจ้างเป็นเด็กเสิร์ฟในงานเลี้ยงคืนนี้ เพื่อหารายได้เสริมและแบ่งเบาภาระของครอบครัว ในขณะที่เธอกำลังถือถาดเครื่องดื่มอยู่นั้น สายตากลับสบตาเข้ากับแมรี่แคทเธอรีน เพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยที่เธอไม่อยากเจอมากที่สุด แมรี่เป็นหญิงสาวผู้เพียบพร้อมในสายตาของสังคม แต่เธอกลับมองลีน่าด้วยสายตาที่เหยียดหยามเสมอ ไม่ใช่แค่เพราะลีน่าเป็นหญิงสาวผิวดำ แต่เพราะเธอเป็นคนที่ชอบเอ็มลัมเดวิด และเดวิดนั้นให้ความสนใจกับลีน่ามากกว่าใคร นั่นทำให้เธอไม่ชอบลีน่าเป็นอย่างมาก ในงานเลี้ยงส่งเหล่าทหารชั้นผู้ใหญ่ต่างมาเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก เพื่อหารือแนวทางยุติสงครามที่กำลังลุกลามไปทั่วโลก ทว่าในขณะเดียวกันนั้น อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ผู้นำนาซีก็ได้สังหารชาวยิวไปแล้วมากกว่า สอง ล้านคน ความโหดร้ายของสงครามยังคงดำเนินต่อไป โดยไม่มีใครรู้ว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อใด ท่ามกลางบรรยากาศตึงเครียดของการหารือ ลีน่ายังคงทำหน้าที่ของเธอไปเรื่อยๆ เดินถือถาดเสิร์ฟเครื่องดื่มภายในงานอย่างคล่องแคล่ว แต่ว่าจู่ๆเธอก็ได้พบกับเดวิด ดวงตาของเขาสบเข้ากับเธอ ก่อนที่จะสะกิดให้เธอออกไปพบกันที่ด้านนอก ใต้แสงไฟสีส้มเรืองรองของคฤหาสน์ที่จัดงานเลี้ยง เดวิดยืนรออยู่ใต้ต้นไม้ที่ระเบียงหลังงานเลี้ยง เมื่อลีน่าก้าวออกมา พวกเขาทักทายกันและหยอกล้อกัน จนกระทั่งเดวิดร้องเพลงและเขาไม่รอช้าที่จะเอ่ยคำสารภาพรัก คำที่เขาเก็บไว้นานแสนนาน แม้ว่าที่ผ่านมาทั้งสองคนจะบอกกับทุกคนว่าเขาเป็นเพียงแค่เพื่อนกัน แต่ในคืนนี้เดวิดไม่ต้องการปิดบังความรู้สึกของตัวเองต่อไป เขากุมมือเธอไว้แน่นก่อนจะก้มลงจุมพิตเธออย่างอ่อนโยน จากนั้นก็ได้หยิบแหวนวงเล็กขึ้นมาสวมที่นิ้วของเธอ ให้แหวนนี้เป็นคำสัญญาว่า ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเขาจะกลับมาหาเธอ ลีน่ามองแหวนที่นิ้วตัวเอง ดวงตาของเธอฉายแววลังเลเป็นความรู้สึกยินดี แต่ก่อนที่เธอจะได้พูดอะไรต่อ เสียงของแม่เอมม่าก็ดังขึ้นมาจากด้านหลังของระเบียง เอมม่าเดินเข้ามาหาพวกเขา แววตาของเธอไม่ใช่ความโกรธ ทว่ากลับเต็มไปด้วยความหนักแน่น เธอหันไปมองเดวิดก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง ถ้าเธอคิดจะรักลูกสาวของฉัน ก็มาทำให้มันถูกต้องที่บ้านของฉัน มาพูดคุยกับพ่อและแม่ของลีนา อย่างสุภาพบุรุษ คำนั้นทำให้เดวิดนิ่งไปสักครู่หนึ่ง ก่อนที่เขาจะพยักหน้าอย่างช้าๆ ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและตอบกลับไปอย่างสุภาพบุรุษ ผมสัญญาครับ เมื่อสงครามจบลง ผมจะกลับมา และขอลีน่าแต่งงานอย่างเป็นทางการ หลายเดือนผ่านไปนับตั้งแต่เดวิดออกไปรบ ลีน่ายังคงเฝ้ารอข่าวจากเขาอย่างมีความหวัง ทุกๆเช้าเธอมักจะนั่งรออยู่ที่ระเบียงหน้าบ้าน จ้องมองไปยังเส้นทางที่บุรุษไปรษณีย์จะผ่านมา หัวใจของเธอเต้นแรงทุกครั้งที่เห็นจดหมายถูกหย่อนลงไปในตู้จดหมาย ทว่าวันแล้ววันเล่าก็ไม่มีจดหมายจากเดวิดแม้แต่ฉบับเดียว แม้ว่าการติดต่อจะขาดหายไป และไม่มีใครรู้ว่าเขาปลอดภัยดีหรือไม่ แต่ลีน่าก็ยังเชื่อมั่นคำสัญญาที่เขาให้ไว้ เธอเฝ้ามองแหวนบนนิ้วของตัวเองเสมอ แหวนที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก และคำมั่นสัญญาว่าเขาจะกลับมา เมื่อเวลาผ่านไป ข่าวร้ายก็มาถึง เมื่อจดหมายจากเดวิดที่ลีน่ารอมาตลอด บัดนี้พ่อของเดวิดได้นำมาส่งให้กับเอมม่าแล้ว เมื่อลีน่าได้อ่านจดหมาย เธอถึงกับร้องไห้โฮและเสียใจเป็นที่สุด จากนั้นลีน่าก็เอาแต่เก็บตัวเงียบเป็นเวลานานมากกว่าหนึ่งอาทิตย์ เธอเสียใจกับการจากไปของเดวิดเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเธอได้สติกลับมาอีกครั้ง ลีน่าตั้งใจว่าหลังจากเธอเรียนจบ เธอจะสมัครเข้าร่วมกองทัพทันที การแบ่งชนชั้นด้วยสีผิวยังคงมีให้เห็นอยู่แทบทุกที่ และเมื่อลีน่าได้ขึ้นขบวนรถไฟเพื่อเดินทางไปเข้าร่วมกองทัพ เธอก็พบกับการแบ่งแยกชนชั้นทันที แต่โชคดีที่ขบวนรถไฟนั้นไม่ได้มีเพียงเธอคนเดียวที่เป็นสาวผิวสี ทว่ายังมีเพื่อนคนอื่นๆที่เข้าร่วมโชคชะตาเดียวกัน จากนั้นพวกเธอก็ได้ทำความรู้จักกันและกัน โดยเริ่มจากจอห์นนี่เมย์ที่มาจากเบอร์ตัน และเบอร์นิสเบเก้ที่มาจากนิวยอร์ก และโดโลเลสมาจากวอชิงตัน และยังมีเอเลนไวจากวอชิงตันอีกด้วย ภาพตัดมาที่ฐานทัพฟอร์ด โอเกินทอป รัฐจอร์เจีย คริสตศักราช หนึ่งเก้าสี่สี่ หลังจากการเดินทางที่ยาวนานและเต็มไปด้วยความหวัง เหล่าสตรีที่เดินทางมาจากที่ต่างๆ มาถึงฐานทัพฟอร์ดในที่สุด ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการฝึกเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเข้ารับใช้ชาติ พวกเธอได้รับความช่วยเหลือจากฮิวเบล ชายหนุ่มสีผิวที่อยู่ในกองทัพมานานมากกว่าหนึ่งปี เขานำทางพวกเธอไปยังสถานที่ต่างๆ และช่วยให้เธอเตรียมตัวสำหรับการเข้ารับฝึกฝนต่อไป จากนั้นทุกคนก็เข้าไปลงทะเบียนรายงานตัว และได้รับการตรวจสภาพร่างกายก่อนจะได้รับเครื่องแบบยศทหาร ซึ่งแต่ละคนก็ต้องทำความคุ้นเคยกับการสวมใส่ และการรักษาความเรียบร้อยของเครื่องแบบ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย พวกเธอก็ได้รับการชี้แนะจากผู้กองแชริตี้ อดัม ผู้บังคับบัญชาโดยตรงของเหล่าสตรีใหม่ ที่นี่เธอเป็นผู้คอยให้คำแนะนำในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตในค่ายทหาร หรือการเคารพกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ยังมีผู้หมวดแคมเบล ซึ่งเป็นผู้ช่วยของผู้กองแชริตี้ ที่จะคอยช่วยแนะนำพวกเธอในเรื่องต่างๆ และทำให้การปรับตัวในชีวิตทหารเป็นไปอย่างราบรื่น วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ลีน่าและเพื่อนๆของเธอได้เข้าสู่กองทัพ พวกเธอเริ่มต้นการฝึกฝนอย่างหนักภายใต้การดูแลของผู้กองแชริตี้ และผู้หมวดแคมเบล ทั้งสองคนได้ทุ่มเททุกแรงในการฝึกเหล่าทหารสตรี เพื่อส่งเสริมความแข็งแรงให้กับร่างกาย และทดสอบความอดทนทางจิตใจ การฝึกของพวกเธอไม่ง่ายเลย พวกเธอต้องอดทนฝึกทั้งกลางแจ้งในอากาศร้อนอบอ้าว และในสายฝนที่โปรยปรายไม่ขาดสาย ความลำบากเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้พวกเธอได้เรียนรู้ถึงการเสียสละ และการทำงานในทุกสภาพแวดล้อม พวกเธอได้รับการฝึกฝนอย่างไม่แตกต่างจากทหารชาย เพื่อพิสูจน์ตัวเองและลบคำสบประมาทที่เคยได้รับ โดยเฉพาะจากการเหยียดหยามและดูหมิ่นที่มีมาตลอดในสังคม รวมถึงความคิดที่ต่ำต้อยของการมองชาวนิโกรเป็นชนชั้นที่ด้อยกว่า พวกเธอต้องฝึกเพื่อให้ตัวเองแข็งแกร่ง เพื่อแสดงให้เห็นว่าพวกเธอมีค่าและสามารถทำสิ่งที่ผู้ชายทำได้โดยไม่ย่อท้อ ทุกก้าวที่พวกเธอเดินคือการต่อสู้และคำสบประมาท และการยืนยันตัวตนของพวกเธอ ในฐานะทหารผิวสีที่ไม่แพ้ใคร หลังจากการฝึกฝนด้านสภาพร่างกายมาอย่างหนัก พวกเธอก็เข้าสู่การฝึกในสายอาชีพ ที่จำเป็นในการเป็นกำลังพลทดแทนอย่างจริงจัง พวกเธอได้รับการฝึกในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ การซ่อมบำรุงเครื่องบิน หรือแม้แต่การฝึกในหน่วยข่าวกรอง พวกเธอได้เรียนรู้การใช้วิทยุสื่อสาร และการถอดรหัสโค้ดลับ ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในการปฏิบัติการทางทหาร การฝึกในแต่ละด้านนั้นต้องใช้ความรู้และทักษะเฉพาะตัวที่ไม่ต่างจากทหารชาย ทุกการฝึกเป็นการเตรียมพร้อมให้พวกเธอกลายเป็นทหารที่สามารถรับมือกับภารกิจที่สำคัญในสนามรบ การฝึกเหล่านี้เป็นก้าวสำคัญในชีวิตใหม่ของพวกเธอ พวกเธอเริ่มมีบทบาทสำคัญในการวางแผนรบ และการคว้าชัยชนะในสงคราม แม้ว่าผลลัพธ์ของสงครามอาจจะยังคาดเดาไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเธอรู้ก็คือ พวกเธอจะไม่เป็นเพียงแค่ผู้ชมในสงครามนี้ แต่จะเป็นผู้มีส่วนร่วมสำคัญในการกำหนดชะตากรรมของมัน ภาพตัดมาที่คุณนายโรเซเวล ท่านผู้หญิงแห่งสหรัฐอเมริกา หลังจากได้รับรายงานเกี่ยวกับการขาดการติดต่อและจดหมายที่ตกค้างของกำลังพลในสนามรบ คุณนายโรเซเวลก็ได้ตระหนักถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น กับทหารและครอบครัวของพวกเขา เรื่องนี้ทำให้ทหารหลายคนขาดขวัญและกำลังใจในการต่อสู้ เพราะไม่สามารถติดต่อกับคนที่รักได้ ขณะเดียวกัน ครอบครัวของทหารก็เฝ้ารอคอยข่าวสารจากลูกๆ ที่ออกไปทำหน้าที่รับใช้ชาติในสงคราม ซึ่งความเงียบงันจากการขาดการติดต่อทำให้พวกเขารู้สึกเหินห่างและเป็นวิตกกังวล เรื่องนี้จึงถูกนำมาประชุมอย่างเร่งด่วน ระหว่างประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโรเซอร์เวล กับนายพลฮอลรวมทั้งนายพลจอร์จและแมรี่แมคคลาวประธานสตรีผิวดำแห่งชาติ และประธานคณะกรรมการสาวผิวสี เพื่อหาทางแก้ไขปัญหานี้ การขาดการติดต่อได้กลายเป็นประเด็นระดับชาติ ที่มีผลกระทบเป็นอย่างมากต่อกำลังพลสำรอง และการมุ่งมั่นในการสู้รบ ในที่ประชุมจึงมีการหารือกันอย่างละเอียด เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เหมาะสม ซึ่งจะช่วยบรรเทาความวิตกกังวลของทหารและครอบครัว รวมถึงเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้อง สาเหตุของการที่จดหมายตกค้างนั้น เกิดจากการขาดแคลนทรัพยากรด้านรถยนต์ กองทัพต้องใช้ยานพาหนะส่วนใหญ่ในการส่งเสบียงและอุปกรณ์ต่างๆ ไปยังแนวหน้าเพื่อสนับสนุนการสู้รบทำให้ไม่มียานพาหนะเพียงพอในการขนส่งจดหมายจากทหารไปยังครอบครัว และจากครอบครัวกลับมายังทหาร ในขณะที่นายพลฮอมองว่าปัญหานี้ไม่น่าจะสำคัญนัก เนื่องจากการจบสงครามโดยเร็วถือเป็นภารกิจหลักที่สำคัญกว่าการส่งจดหมาย เขาจึงให้ความสำคัญกับการจัดสรรทรัพยากรให้เหมาะสม มากกว่าการสนับสนุนเรื่องการติดต่อกับบ้าน แต่ประธานาธิบดีกลับมองว่าเรื่องจดหมายไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย โดยเขามองว่าจดหมายจากทางบ้าน มีความสำคัญในการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเหล่าทหาร ที่ต้องสู้รบท่ามกลางความลำบากและความสูญเสีย จดหมายจะทำให้พวกเขารู้สึกเชื่อมโยงกับคนที่เรารัก และช่วยให้พวกเขามีกำลังใจในการต่อสู้จนกว่าสงครามจะจบลง การประชุมระหว่างฝ่ายต่างๆ กลายเป็นเวทีที่ถกเถียงถึงความสำคัญของการจัดการจดหมาย และการสนับสนุนจิตใจของทหารในสงคราม ซึ่งเป็นเรื่องที่อาจดูเป็นเรื่องง่าย แต่มีความสำคัญมากกว่าที่คาดคิด แต่กระนั้นการส่งจดหมายยังมีความซับซ้อน และการจะส่งจดหมายให้ทั่วถึงนั้น ไม่ได้เป็นเพียงการหย่อนลงไปในตู้จดหมายเท่านั้นทำให้งานนี้กองทัพจึงขาดกำลังพล แม้ว่านายพลฮอนนั้นจะมอบหมายงานนี้ให้กับทหารหญิงช่วยทำแล้วก็ตาม แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่เคยใช้งานทหารหญิงผิวสีเลย จนกระทั่งแมรี่แมคคาว ได้เสนอให้ใช้งานกองทัพทหารนิโกรหญิงที่ถูกฝึกมาโดยผู้กองเชลิตี้ เธอเสนอให้จดหมายตกค้างนี้เป็นภารกิจของทหารหญิงชาวนิโกร ภาพตัดมาที่ฐานทัพฟอร์ด หลังจากจบการฝึกฝนเป็นอย่างหนัก เหล่าทหารหญิงได้มีเวลาพักผ่อนและมารวมตัวกันเพื่อสังสรรค์ พวกเธอไปที่โรงหนังเพื่อดูหนังและผ่อนคลายบ้าง ทว่าขณะที่พวกเธอกำลังเพลิดเพลินกับภาพยนตร์อยู่นั้น จู่ๆก็มีทหารอเมริกันผิวขาวเดินเข้ามา และสั่งให้พวกเธอย้ายที่นั่งไปทางที่อื่น เนื่องจากที่นั่งของพวกเธอนั้นไม่ได้อยู่ในส่วนที่ไม่ใช่ของผู้หญิงผิวสี แต่ผู้กองแชริตี้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ไม่ยอมรับคำขอนั้น เธอปฏิเสธอย่างเด็ดขาดและไม่ยอมให้ทหารผิวขาวคนนั้น มาควบคุมที่นั่งของพวกเธอได้ ทั้งสองฝ่ายได้มีการโต้เถียงกันอย่างรุนแรง ทำให้เกิดปากเสียงกันขึ้นมา โดยเฉพาะเมื่อผู้กองแมทธิว ทหารชายผิวขาวที่เข้ามาหาเรื่อง ได้เหยียดหยามและดูถูกพวกเธอ เพราะผิวสีดำของพวกเธอ เหตุการณ์นี้จึงลุกลามไปสู่การฟ้องร้อง ผู้การเชลิตี้ได้นำเรื่องนี้ไปแจ้งให้กับท่านนายพลรับทราบ แต่เขากลับแสดงความต้องการที่จะยุติเรื่องนี้โดยเร็วที่สุด เพราะไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งภายในกองทัพมากเกินไป แม้จะมีการเหยียดหยามเกิดขึ้นก็ตาม ท่านนายพลจึงตัดสินใจมอบหมายภารกิจใหม่ให้กับผู้กองเชลิตี้ โดยกำหนดให้เธอออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ทันที เพื่อให้ความสัมพันธ์กับการทำงานและไม่ได้ให้เหตุการณ์นี้กลายเป็นปัญหาที่ซับซ้อนมากขึ้น เหล่าทหารนิโกจะต้องเดินทางไปที่กลาสโกว์ สกอตแลนด์ ทวีปยุโรป กุมภาพันธ์ เพื่อทำภารกิจจดหมายตกค้างนี้ หลังจากที่ผู้กองเชลตี้ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพันตรีหญิง และได้รับคำสั่งให้จัดตั้งกองพันไปรษณีย์เพื่อจัดการกับปัญหาจดหมายตกค้างที่ส่งกลับบ้าน เธอได้เข้ามาพบนายพลฮอเพื่อหารือเกี่ยวกับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย การสนทนาของทั้งสองคนไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่ เนื่องจากนายพลฮอเป็นคนที่มีทัศนคติเหยียดสีผิว และไม่ชอบชาวนิโกมากนัก ซึ่งเขาก็ไม่พอใจที่จะต้องมาทำงานร่วมกับผู้พันเชลตี้ อย่างไรก็ตาม เพราะเป็นคำสั่งจากประธานาธิบดี เขาจึงไม่สามารถปฏิเสธได้ และต้องส่งมอบภารกิจนี้ให้กับเธอ ภารกิจที่ได้รับมอบหมายคือการเคลียร์จดหมายตกค้าง และส่งให้ถึงมือครอบครัวของเหล่าทหารภายในระยะเวลา หก เดือน เพื่อให้การติดต่อระหว่างทหารและครอบครัวกลับมาสู่สภาพปกติ และช่วยสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทหารที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในสนามรบ แม้จะต้องทำงานร่วมกันภายใต้การดูแลของนายพลฮอในสถานการณ์ที่ตึงเครียด แต่ผู้พันเชลตี้ก็ไม่ยอมแพ้และตั้งใจทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ โดยไม่ยึดติดกับทัศนคติและความไม่เป็นธรรมจากนายพลฮอแม้ว่าจดหมายตกค้างจะมีเป็นตันๆและได้เก็บไว้อยู่ในโรงจอดรถทหารเป็นอย่างดี กองพันหกแปดแปดของผู้พันเชลตีได้เดินทางมาถึงกลาสโกว์สกอตแลนด์อย่างปลอดภัยด้วยเรือขนส่งพลเรือน แม้ว่าจะไม่มีเรือคุ้มกันก็ตาม แต่พวกเธอเหล่าทหารนิโกก็เดินทางมาถึงโดยสวัสดิภาพ หลังจากที่กองพันหกแปดแปดเดินทางมาถึง ผู้พันเชลตี้ก็ชี้แจงภารกิจ และกล่าวปลุกขวัญกำลังใจให้กับทหารหญิงชาวนิโก จากนั้นก็เริ่มจัดระเบียบและก่อตั้งสำนักงาน โดยยึดโรงเรียนที่ผุพังเป็นฐานที่มั่น โดยเริ่มจากการปรับปรุงสถานที่ ทำความสะอาด ซ่อมแซม จนกระทั่งทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง จากนั้นผู้พันแชริตี้ก็เริ่มทำภารกิจกระจายจดหมาย ในกองทัพมีกำลังพลทหารเพียง แปดร้อยห้าสิบห้า นาย ทว่าจดหมายนั้นมีมากกว่า สิบ ล้านฉบับ ผู้พันแชริตี้ต้องคัดแยกจดหมายให้ได้วันละ สองแสน ฉบับ เพื่อนำส่งจดหมายให้ทันกำหนดเวลา เวลาผ่านไป สอง เดือน จดหมายถูกส่งไปเพียง ห้าหมื่น กว่าฉบับ และทุกฉบับนั้นยังคงถูกตีกลับ ทำให้ผู้พันแชริตี้ต้องกลับมาวางแผนใหม่ เธอกำลังรู้สึกเสียเปรียบ และเหมือนกำลังถูกกลั่นแกล้งจากนายพลฮอ แม้ว่าภารกิจจะล้มเหลว แต่ผู้พันแชริตี้กับผู้กองแคมเบลก็ต้องมาร่วมงานเลี้ยงสุดสัปดาห์ และได้เจอกับบาทหลวงที่นายพลฮอส่งมาเพื่อตรวจสอบ และให้คำชี้แนะกับผู้พันแชริตี้ ทว่าการมาของบาทหลวงนั้นเป็นการมาที่บั่นทอนการทำงาน นอกจากบาทหลวงเรียกไปหลอกด่าแล้ว ซ้ำยังไม่สามารถช่วยอะไรได้ในเรื่องภารกิจ อีกทั้งบาทหลวงยังเขียนจดหมายรายงานถึงนายพลฮอ ซึ่งอาจจะส่งผลร้ายกับกองทัพ หกแปดแปด มากกว่า และผู้พันแชริตี้ได้มาเห็นรายงานนั้น จนทำให้เธอต้องขับไล่บาทหลวงกลับไป วันต่อมา ในขณะที่ทุกชีวิตดำเนินไปอย่างปกติ จู่ๆเสียงไซเรนของกองทัพก็ดังขึ้น จากนั้นทุกคนก็ทิ้งทุกอย่างและรีบไปยังสถานที่หลบภัยทันที เมื่อสัญญาณสงบลง ทุกคนก็กลับมาทำหน้าที่ของตัวเองตามเดิม มารีน่าสังเกตเห็นภาพภูมิทัศน์บนแผนที่ ขณะที่ผู้พันแชริตี้กำลังมองหากลุ่มทหารที่เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ลีน่าแจ้งกับผู้พันถึงสัญลักษณ์ของจดหมาย ที่มีเส้นถูกวาดคล้ายกับแผนที่ ทำให้พวกเธอรู้พิกัดที่อยู่ของทหาร จากนั้นการคัดแยกและการส่งจดหมายก็ง่ายขึ้น เมื่อพวกเธอแยกตามแผนที่ของจดหมาย ทำให้เธอรู้ถึงที่มาของจดหมาย ตัดภาพมาที่ทีมขนส่งจดหมาย ในขณะที่พวกเธอนำส่งจดหมาย จู่ๆยานพาหนะของเธอก็เหยียบเข้ากับกับระเบิดขึ้น ทำให้พวกเธอต้องสละชีวิตตัวเองในภารกิจส่งจดหมายในครั้งนี้ แต่ความโชคร้ายยังไม่จบเพียงเท่านี้ เมื่อพวกทหารนิโกถูกมองว่าไร้ค่า ทางกองพัน หกแปดแปด โดยผู้พันเชลตี้เป็นผู้นำ พวกเขาต้องเลี่ยรายกันเองสำหรับจัดงานศพให้กับพวกของเธอที่เสียชีวิตไป พวกเธอปราศจากแม้กระทั่งพิธีศพที่สมเกียรติ ผู้พันเชลตี้ไม่ยอมรับในเรื่องนี้ เธอตั้งใจจะเขียนร้องเรียนไปถึงประธานาธิบดี และเรียกร้องให้จัดพิธีศพอย่างสมเกียรติ ให้กับผู้ที่เสียสละชีวิตตัวเองในหน้าที่ ภาพตัดกลับมาที่ลีนา หลังเจอจดหมายของเดวิดระหว่างคัดแยก เธอก็ได้นำมันมาอ่านต่อหน้าหลุมศพของเดวิด เดวิดเขียนกล่าวคำขอโทษถึงลีนา ในจดหมายเขารู้จุดจบของตัวเอง และรู้ว่าจะไม่ได้กลับไปตามสัญญา ตัดกลับมาที่โรงเรียนคิงเอ็ดเวิร์ดฐานที่มั่นของกองพันไปรษณีย์เมื่อนายพลฮอได้รับการต้อนรับจากผู้พันเชลตี้และเหล่าทหารหญิงการมาเยือนของนายพลฮอกลับมาได้เป็นข่าวดีสำหรับพวกเธอเนื่องจากนายพลฮอเป็นผู้ที่ไม่ชอบทหารผิวสีและการเยือนในครั้งนี้ดูเหมือนจะมีเป้าหมายในการปลดผู้พันเชลตี้ออกจากตำแหน่งโดยมีแผนที่จะส่งผู้บังคับบัญชาผิวขาวเข้ามาแทนอย่างไรก็ตามผู้พันเชลตี้ก็ไม่ยอมแพ้เธอรู้ดีว่าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากขัดคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเธอยังยืนยันเสียงแข็งที่จะยังคงทำหน้าที่นี้ต่อไปเพื่อให้ภารกิจสำเร็จไปตามที่ได้รับมอบหมายโดยความกล้าหาญและการมุ่งมั่นในการทำงานแม้ว่าจะต้องเผชิญกับความกดดันและการต่อต้านจากผู้บังคับบัญชาผิวขาวการยืนหยัดของเธอทำให้เหล่าลูกน้องและทหารในกองทัพรู้สึกทึ่งและเคารพในตัวของผู้พันเชลตี้มากขึ้นความกล้าหาญของเธอได้รับการสรรเสริญจากทุกคนแม้ว่าเธอจะต้องเผชิญกับอุปสรรคแต่ความทุ่มเทและการรักษาคำมั่นสัญญาของเธอก็ทำให้ทุกคนรู้สึกมั่นใจและพร้อมจะทำงานร่วมกับเธอเพื่อให้ภารกิจนี้สำเร็จไปด้วยกันสุดท้ายทุกคนก็แยกย้ายกันไปทำงานตามหน้าที่ของตัวเองแต่ภาพของผู้พันเชลตี้ที่ยืนหยัดต่อสู้การกดขี่และยืนยันในความมุ่งมั่นของเธอยังคงอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป หลังจากเหตุการณ์การขัดคำสั่งของผู้พันเชลตี้นายพลฮอก็ได้นำเรื่องนี้ไปรายงานต่อจอมพลและต้องการนำตัวของผู้พันเชลตี้เข้าสู่กระบวนการศาลทหารแต่นายพลฮอก็ต้องเปลี่ยนใจเมื่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทหารทุกนายและครอบครัวของพวกเขาต่างได้รับจดหมายและได้รับการติดต่อกันอีกครั้งเมื่อเหล่าทหารได้รับจดหมายจากทางบ้านพวกเขาก็มีกำลังใจและแรงฮึกเหิมขึ้นอีกครั้งเรื่องนี้ตีแผ่กระจายไปทั่วเป็นผลงานของหน่วยทหารหกแปดแปดกองพันไปรษณีย์จนกระทั่งพวกเธอได้รับการสรรเสริญจากทหารทุกหน่วยเหล่าพวกเขามีความรู้สึกขอบคุณกองพันทหารหกแปดแปดที่นำส่งจดหมายถึงพวกเขาทุกคนภารกิจกองพันไปรษณีย์หกแปดแปดได้รับการยอมรับและเป็นหนึ่งในภารกิจที่นำไปสู่ชัยชนะ กองพันหกแปดแปดเป็นกองพันเดียวที่มีทหารเป็นผู้หญิงล้วนและเป็นคนผิวสีด้วยพวกเขาต้องเคลียร์จดหมายมากกว่า สิบเจ็ด ล้านฉบับในเวลา หก เดือนแต่พวกเธอก็ทำมันสำเร็จในเวลาไม่ถึง เก้าสิบ วันหลังจากจบภารกิจที่สกอตแลนด์ผลงานของพวกเธอก็เป็นที่ประจักษ์และหนังก็ตัดจบลง